ของดีจาก Apacer วันนี้มาให้ดูเนี่ยโอ้โห4รายการครับ
ห้าไม่เหรอพี่
5ครับเดี๋ยวเจอกันครับจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับ
iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับ
อ่า
วันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์หนึ่งนะครับ
แบรนด์หนึ่ง
ก็คือ iPhone นั่นเองครับนะครับ iPhone 15 Pro Max ก็ออกมาเรียบร้อยใช่ยอก
อันนั้นเหรอ <laughs> อันนี้นี่ห้าอันนี้ Apacer
Apacer เนี่ยเขาดังมาจากเรื่องของแรมมาก่อน
แรม
แรมก็คือหน่วยความจำ
เหมือนจะนาส่วนความจำ
แรมหน่วยความจำ
แรมนี่ยังไงนะ
แรมนี่คือหน่วยความจำ
อ่า
หน่วยความจำที่
ไม่มีความจำ
ไม่มีความจำเพราะเวลาถูกชักปลั๊กออกหน่วยความจำมันจะหายไปเนี่ยก็เป็นแรม
อ่า ใช่
แต่ถ้าเราได้พบกันอีกสักครั้ง <laughs> อยากถามเธอจังรักปัญญาอ่อนเหมือนกูนี่แหละ
มันดังมาจากแรมใช่ไหม
คือด้วยความ
เมื่อก่อนมาแล้ว
คืออธิบายอย่างนี้ก่อนว่า Apacer เนี่ยมีชื่อเสียงมากในส่วนของ
ครับ
Memory หรือว่า RAM ดังนั้นเนี่ยคุณคิวความหมายของผมคือผมจะบอกว่าถ้า
ครับผม ฮะ
Apacer ทำ RAM ได้
อืม
ทำไมเขาทำ Storage ไม่ได้เพราะมันคือความจุเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
อันนั้นความจำชั่วคราวอันนี้ความจำหลักอันนี้ความจำสำรอง
ความจำหลัก อันนี้ความจำสำรอง
คือความจำแบบเวลาไม่โดนปลั๊กออกอะความจำยังคงอยู่ประมาณนั้นดังนั้นนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาสำหรับ
<laughs> มันก็ยังอยู่ใช่ไหม
Portable ครับ
ครับผม
Portable คือพกพาไปไหนมาไหนได้นั่นเองครับก็มีหลายตัวนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันหลายๆตัวนะ
พกพาไปไหนก็ได้ ครับ อ่า
เราจะเริ่มกันที่ Apacer ตัว AS725 ที่เป็น Portable SSD Magnetic
แล้ว magnetic นี่
Portable คือการพกพา
พกพา
Magnetic คือแม่เหล็ก
แม่เหล็ก
แสดงว่ามันต้องเป็นแม่เหล็กที่พกพาได้
เออแต่มี SSD ด้วย
ใช่ 3 แบบคือ
อยู่ในเม็ดโอเค
มันมีความจำโอ้ยนี่คือครบเลยคุณคิว
ครับ ความจำพกพา
ทุกอย่างหน่วยความจำพกพาได้มีแม่เหล็ก MagSafe แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน
แม่เหล็ก ครับ
3.2 Gen 2 Type C Y
โอ้ โหแรงแน่นอน
Gen 2 Type C USB 3.2 Gen 2 Type C เนี่ยคือ10 Gigabit per second
โอ้ครับผม
แล้วการรับประกันเนี่ย3ปีแบ่งเอาเป็นเอาราคาก่อนนะ
3 ปีนะ อ่า
512 กิกกับ1เทราไบต์
1 เทราไบต์
512 กิกเนี่ย 1,990 ถูกต้อง
โอ้ราคาดีนะ ครับผม
1เทราไบต์เนี่ย3,090 บาทงั้นเนี่ยเราจะโฟกัส2ตัวนี้ก่อนครับคุณคิวคืออันนี้คือถ้าคุณเลือก1เทราไบต์เนี่ย3,090
อ่า
บาท
390
ถ้า512กิกเนี่ย
1,990
1,990บาทตรงนี้นะครับ
อันนี้ อ่า
คือจุดเด่นที่เขาว่า magnetic ของมันเนี่ย
ครับ
มันสามารถใช้งานร่วมกับ MagSafe ได้
MagSafe
เหมาะสำหรับการถ่ายวิดีโอบนมือถือ
อ๋อใช่ประมาณนั้น
พูดง่ายคือเวลาเราเสียบไปตัวเนี้ย
ครับ
เราก็เลือกให้มันจิ้มลงไอ้ตัวนี้ซะ
ถ่ายลง SSD เลย
ใส่ลง SSD เลย
SSD เลยไม่ต้องผ่าน
หนึ่ง
memory อ่า
ใช่หนึ่งคือทุกวันนี้ iPhone หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
อ่า
มันมีการถ่าย 4K บ้าง 8K บ้าง
ครับ
สิ่งที่มันดีเนี่ย
อืม
ก็คือความละเอียดของภาพความชัดของภาพที่มันชัดขึ้น
ครับใช่ ใช่
แต่ข้อเสียคืออะไรครับ
อ่า มันใหญ่
มันใหญ่
ไฟล์มันใหญ่
มันใหญ่มาก
ครับผม
นะครับ บางคนที่เขาใช้วิดีโอเป็น creator ถ่ายแบบ
ถ่ายจริงจังอ่ะ
เสียจริงจังอะ
อ่า
แล้วก็ถ่าย 8K อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วความจำของโทรศัพท์มันจะพอได้ไงอะ
มันจะไม่พอใช่
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าตอบโจทย์
ครับผม
ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมี
อ่า
MagSafe
ครับ
ในการที่จะไปติดไว้โดยที่มันไม่พะรุงพะรัง
ติดอยู่หลังโทรศัพท์เลย อ๋อครับ
Portable คือพกพาได้อยู่แล้ว
ครับผม
Portable ขึ้นมาหยิบขึ้นมา Portable พกพาใส่ MagSafe ปุ๊บเสียบ Type C
อ่า
เข้า iPhone ชึบแล้ว
ถ่ายอย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นิ่งเหมือนเดิมแล้ว transfer โคตรไวคืออย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้า
ครับผม อ่า
Apple เนี่ยถ่ายความจุสูง
ครับ
เนื้อที่มันต้องเยอะ
มันต้องเยอะมันต้องเยอะ
แล้วการโอนถ่ายข้อมูลต้องอะไร
ต้องไว
ต้องเร็ว
ใช่ครับ
ดังนั้นอันนี้คือมีครบหมดนะครับมีครบหมด
นี่
ดังนั้นเนี่ย
ครับผม
มันคือการเพิ่มความจุของโทรศัพท์มือถือ
เนี่ย
ได้ง่ายดายด้วยการเพียงแค่ยึดความจำเนี่ยใช่กับโทรศัพท์ด้วยแม่เหล็กนะครับสามารถบันทึกไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงได้โดยตรงนะ
ครับ ตัว SSD เนี่ย ครับ
คือเลือกแหล่งที่ลงได้เลยเลือกซอสเออเลือกอะไรนะ
ครับผม ใช่ เลือก storage ลงได้
เลือก storage ลงได้ก็คือบนตัว
ใช่
S 275ได้หมดเลยนะครับใช้ได้เลยเพียงแค่คุณใช้ฟังก์ชัน
อ่า
ProRes ของ Apple
Apple
คือ ProRes เนี่ยไม่ได้ใช้ง่ายๆนะ ProRes คือ
ครับ
Pro Resolution
ครับ
คือ ProRes เนี่ยจะเปิดได้เนี่ยต้องเสียบ external storage ใช่ external storage อันนี้ก็ถือว่าเป็น
External hard disk external storage
external storage นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
มันจะเบาบางกระทัดรัด
ครับผม
สำหรับ portable โดยเฉพาะก็มันมาพร้อมกับความบางเพียง
อ่า
1.05 เซนติเมตร
ครับ
10.10 มิลลิเมตรอะ
10 มิลนะเซนเดียวอ่ะ
10 10 10 มิลครึ่งอะเซนเดียว
ครับผม
และน้ำหนักเบาเพียง
อืม
52 กรัม
โอ้เบาด้วย
โทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้200 กว่ากรัม
ครับ
220 กรัม
เพิ่มอีก 50 กรัม
ไอตัวนี้ 50 กรัมตัวนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่หนักหรอกเพราะสุดท้ายเราไปใส่
ครับ
gimbal ใ
ใช่ก็ถ่ายอะไรก็ต้องถ่ายมากกว่านี้อยู่แล้ว
ส่ hand เขาเรียกว่า hand อะไรนะ
handheld ปะ
handheld เฮ้ย
handheld ไอพวกฟังก์ชันอ่ะ
ใส่ตัวพกพาแค่นี้ก็ไม่หนักละนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อเทียบกับน้ำหนักคือน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น
ครับใช่
ความจุเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับคือพกพาง่ายสะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีดำเรียบหรูด้วยนะครับโอเคไหมแล้วก็อย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันเป็น
อ่า ครับ
USB 3.2 Gen 2 มันจะเป็น
อ่า
High Speed 10 กิก
10 กิก
ก็คือเหลือเฟือ
ครับผม
พอเป็น 10 กิกแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ย 10 กิกนี่ทุกคนงง
ยังไง
หาร 10 สิครับ
หาร 10
มัน transfer rate สูงสุดได้ถึง1,000 เมกต่อวิ
เอา
โคตรเร็วเนี่ย read write เนี่ย1,000 เมกต่อวินะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะ
ครับผม
ด้วยความที่มันแค่เป็น MagSafe มันก็โอเคอาจจะ suitable สำหรับ iPhone ที่สุด แต่ถ้าคุณไม่ใช้
อ่า
iPhone ก็ได้คุณไปใช้กับสมาร์ทโฟน
ครับ ก็ได้
แล็ปท็อปหรือว่าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์
ได้หมดเลย ก็วางไว้เฉยก็ได้ไม่ต้องติด MagSafe ก็ได้
ถูกต้อง หรือว่าเพียงแค่แบบขอแค่แบบตัวเครื่องนั้นอะ
ใช่นะครับ มี Type C ก็ต่อได้เหมือนกัน
ใช่ต่อได้เหมือนกันใช่ใช่ก็คือรู้ว่า
ทุกอันใช่ นะครับ
Android มันก็อาจจะมี MagSafe เหมือนกันก็ได้
บางเคสบางรุ่นก็มี
มันก็ติดได้โดยง่าย คือไอ้ MagSafe เนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอกครับ
ใช่
มันแค่ทำให้มันติดกับโทรศัพท์ครับ
<laughs> มีแค่แม่เหล็กแค่นั้นเอง
แต่ point คือมันคือ Type C ถ้ามี Type C เดี๋ยวคุณเสียบได้หมดนะ
ใช่ครับ อ่า
สมาร์ทโฟนแล็ปท็อปหรือว่าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วก็
ครับผม
งานเนี่ยแข็งแรงระดับ military grade
คืออะไรครับ military grade นี่คือ
เกรดทหารครับ
โอเคคือแบบตกไม่พังอะไรอย่างงี้ไม่พังง่าย
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแก่ทหารนั่นเองนะครับ
ครับผม
แล้วก็ มาตรฐานการแข็งแรงระดับ US Military Grade MIL STD 810G ฮะก็คือมันผ่านการ
ก็แข็งแรงนั่นแหละ
drop test มาแล้ว แม้จะตกจากที่สูง 1.22 เมตรเนี่ย
โอ้
ข้อมูลก็จะไม่เสียหายนะ
ครับโอ้ก็คือไว้ในกระเป๋าหล่นก็ไม่พังอ่ะในกระเป๋าประมาณหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ย 1.22 เมตรนี่คือประมาณกระเป๋าอะ
ใช่เอามากระเป๋ากางเกง
ไม่พังไม่พังดังนั้นเนี่ยมันก็จะการันตีความแข็งแรงและการใช้งานได้นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือ
ครับผม ครับ
Product Name ที่ชื่อว่า AS725 จาก Apacer นั่นเองครับความจุเนี่ยมีให้เลือก
ครับผม
512 กิกหรือ1 เทราไบต์แล้วก็เป็น
อ่า
USB 3.2 Gen 2 ด้วยนะไวนะ
ครับ ไว
ครับเป็น 3D ตัว NAND Flash อยู่แล้วนะครับ แล้วก็
ครับ
System Support เนี่ยก็ support หมดเลย
แล้วพอทุกอย่าง
คือถ้าคุณใช้ Windows ก็ support 10รองรับ Mac นะครับรองรับ Chrome นะครับ แล้วก็ Read Write ได้สูงสุด 1,000 เมกครับเห็นไหม
ครับ
Read Write 1,000 เมกแล้วก็โอ้โห
อ่า ครับผม
อายุการรองรับการทำงานด้วยอุณหภูมิที่ต่ำสุดนะ คือมันสามารถทำงานได้
ครับ
โดยอุณหภูมิที่ต่ำสุดเนี่ย0องศา
0 องศาโอ้โห
ไปจนถึงร้อนสุดเนี่ยคือ 70 องศาจะสุกอยู่แล้วเนี่ย
อ่า ก็ไปได้หมดแหละนะครับอืม
ใช่ ขนาดเล็กครับ 63คูณ 10.5 นะครับประมาณนี้เอง
มิลครับ อืม
เล็กมาก น้ำหนักเบาเพียง
ครับ
52 กรัมนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็น Type C to Type C cable ให้มาด้วยนะครับ
ใช่
Certificate ก็คือผ่านมาตรฐาน CE UKCA FCC BSMI แล้วก็
ครับ
YCCI ครับ แล้วก็ประกัน 3 ปีดังนั้นเราจะมาแกะดูอันหนึงแล้วกันนะคุณคิวอันนี้502กิกเท่าไหร่นะ1,990
อ่าได้ครับ
กับ 3,090 บาทจำได้
ใช่ครับ
อ่ะเราแกะ1เทมาดู
นี้
ถ้าเราแกะออกมา อุ้ย
นี่เป็นอย่างนี้
มันเล็กมากเลยนะ เวอร์เนี่ยอุ้ย
<laughs> อันนี้คือหนึ่งเทนะ
ตกใจว่ะ ข้างในเนี่ย อันเนี้ยมันออกแบบมาให้เป็นอย่างนี้ คือการที่มันจะแนบกับโทรศัพท์ได้เนี่ย
ครับ
มันต้องบาง
มันต้องอ๋อใช่มันต้องใส่ในกระเป๋ากางเกงได้เหมือนเดิม
ใช่ คือ
ไม่ต้องติดไปแล้ว
มันเล็กมากนะ
เล็กใช่ครับ
นี่ข้างในนี่คือ1เทราไบต์นะ
หนึ่งเทครับ
แล้ววัสดุเนี่ย โอ้โห
แข็งแรง
military grade ครับคุณคิว มึงดู military grade ว้าย
โอ้โห
ตกใจเหมือนกันนะ
มันแน่นมากมากเลยนะ
เออ
มันไม่กองแกงอ่ะ
ใช่คือมันแน่นมาก
นะครับ
มันเหมือนแบบว่าเหมือนหินอะ
อ๋อใช่ใช่เหมือนหิน
หินที่เอาไว้หลอกคนว่ามันจะดีอะ เออมันหินฟอเฮ้ยแต่มันแข็งแรงจริงๆมันแข็งแรงจริงๆ
<laughs> อะไร เออแต่ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
มันเป็นหินจริงๆ
ครับ
มันแข็งโป๊ก ไม่เหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลย เหมือนหินมากกว่าเออ
ใช่เหมือนไม่เหมือน SSD เลยอ่ะ นะครับ
นะครับ แล้วก็ที่จะมี Type C 1ช่อง
ใช่
นะครับ อันนี้มีห้อยได้นะครับแล้วด้วยความน้ำหนักเป็น52กรัมเนี่ย
ครับผม อ่า
มันมี MagSafe
มี MagSafe
มันมี MagSafe ก็
อ๋อเนี่ยโทรศัพท์เพิ่มอีกเทนึงละ
จบเลย เนี่ยเพิ่ม
<laughs> เราต้องเสียบก่อนนะต้องเสียบก่อนนะครับ
ของผมเนี่ยนะ อันนี้256นะเพิ่มหนึ่งเนี่ยเพิ่ม1เทอยู่ข้างหลัง
ครับผม อ่า
แล้วโดยที่แบบมันไม่หนักขึ้นเลยอ่ะ
เออ
มันปกติเลยอ่ะคุณแค่
ครับ
connect มันอ่ะ มันมี Type C คุณแค่หันให้มันตรงอ่ะ เห็นปะ
อืม
เนี่ยตรงละ
อ่า
เห็นไหม Type C
ไทซีอยู่ข้างล่าง
แล้วคุณก็มีสายดูสายมันดิ โอ้โห
พอดีเลยนะใช่ไหมครับ
สายพอดีแล้วคือสายอย่างโหด ดูหัวครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นหัวอลูมิเนียมแล้วนี่เขียน 10 gigabit per second
ครับผม
คือสายต้องถึงเลยนะ
สายโดยเฉพาะเลยอันนี้
อ่ะ ใช่แล้วสายแบบ โอ้โห สายอย่างเหนียว
โอ้โห
โอ้โหมึงอ่ะมึงดูเอง
ไหนผมอยากรู้โอ
ของโคตรดี
้ มันเป็นยางนะยางแบบดีเลยนะ
โอ้ยดึงไม่ขาดนะครับ
ครับ
อุ้ยคิว สาระ
ดึงไม่ขาดอยู่แล้ว
ดึงไม่ขาด
ใช่ครับดึงไม่ขาดอยู่แล้ว
แล้วการเชื่อมต่อเนี่ย ก็คือถ้าคุณต่อ ProRes เนี่ยถ้าคุณถ่ายแบบ ProRes iPhone ProRes อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะถ่าย ProRes
คุณก็สามารถที่จะแบบเชื่อมต่ออย่างเงี้ยเนี่ยปึ๊บเนี่ยปึ๊บเนี่ย
อ่า นี่
นี่ใช่ปะเสียบปุ๊บ อีกอันนึงก็เสียบตรงเนี้ยปึ๊บ
เออไม่มันไม่เกะกะนะ
มันไม่เกะกะ สายทำมาพอดี เห็นปะ
นี่ไง
นี่ไง ก็สามารถที่จะถ่าย ProRes ได้เลยนะครับเนี่ยผมก็ใส่มาแล้วเนี่ยพอเรา set up เสร็จแล้วเนี่ยนะ
เราแค่เสียบใช่ไหม
สังเกตตรงนี้นะใช่มันจะมีตัวขีดขึ้นมา
ครับ
คือเรายังไม่เปิดใช้งาน ProRes พอเราเปิด
ProRes
ProRes เสร็จปุ๊บเนี่ยนี่ไง
อุ้ย ProRes Log
Pro Resolution ที่สีจางๆนี้ไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวเอาไปเกรดเองนะครับเห็นปะไปเป็น
ครับ
ProRes Log แล้วก็คือถ่ายได้สูงสุด73 นาที
เต็ม3 นาทีอันนี้คือลงในไทยสี่แล้วนะ
แล้วก็นี่ไง
อ้าวลงแล้ว
มีโลโก้ลงท้าย C เรียบร้อยแล้วก็คือถ่ายตอนนี้ถ่ายก็คือทุกอย่างเนี่ยลงท้าย
ครับ
C หมดแล้ว
ครับอันนี้คือ ProRes แล้ว
ProRes ครับชัดเจนครับ
อันนี้ขนาดหนึ่งเทงถ่ายได้70 นาทีเองนะเอาเรื่องนะครับ
โอ้โห
อันนี้คือที่ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
โอ้โหคิวสุดครับเนี่ยสุดท้ายแล้วจะบอกให้ว่ามันขึ้นว่า
ครับ
Type C เนี่ยมันไม่ได้กระทบ storage ใน iPhone ของคุณเลย
ใช่ครับอาจจะมีข้อดีเรื่องอื่นอีกแต่ความร้อนอะไรก็น่าจะดีขึ้นหมดเลย
ให้แม่งคอส ถูกต้อง
นะครับ
ดูดิจบเลยเธอถ่าย ProRes ได้คือถ่าย ProRes สีจะซีดเรารู้อยู่แล้วว่า
ใช่
คือเราไปลงเองนั่นเองครับโอเค
ครับ แบบมืออาชีพอ่ะต้องเอาไปทำ process ต่ออยู่ดีนะครับ
นี่ถ้าสมมติว่า1เทราไบต์ใส่ได้73นาทีถ่ายได้ 73นาทีถ้าสมมติว่า502กิกเนี่ยเสียตังค์แค่1,990เนี่ยถ่ายได้ต้องครึ่งชั่วโมงเนี่ย35 นาทีเนี่ยก็โอ่เคปะ
ครับ อืม อ่าใช ครับผม
ไม่แย่ครับอันนี้คือตัวแรกนะครับอันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะ
magnetic นี่ครับ
Apacer AS
725
725 นะครับก็น่าจะประมาณ
ครับ
1,990 กับ 3,090 บาทสำหรับ512กิกกับ1เทนี่ถ่าย
ครับผม
ProRes ได้นี่ทดลองให้ดูสดๆเลยนะครับ
อ่า
เฮ้ย
ของดี
ต่อไปจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น Apacer เขาเรียกว่าเป็น AS 723 ตัวนี้เป็น
ครับ
Portable SSD พกพาเหมือนเดิมแต่ไม่มีคำว่า
ครับ
MagSafe
ไม่มี MagSafe
แต่แม่งมีคำว่า Hyper Speed เข้ามา
โอ้โหเท่จัง
คือมันจะเป็นการ
ครับผม
transfer rate ระดับ USB 3.2 Gen 2 X2 คือความเร็วระดับ
โอ้โห
20 Gigabit per second
โอ้โหเหมือนพอร์ตหลังเป็นบอร์ดแพงๆเลยป่ะครับอ่า
2,000 เมกต่อวิ ใช่ แต่ว่าตัวรับมันรับนะตัวส่งก็ต้องรับด้วยเช่นเดียวกันนึกว่าออกว่า
อ๋อใช่ใช่ โอเค
ตอนนี้จะประกัน5ปีประกัน5ปีราคาก็น่ารักเหมือนเดิมนะ
ครับ ประกันนานขึ้น อ่า
512กิก 2,290 1เท
ครับ
3,190 และ2เทราไบต์
อ่า โอ้มีถึง
5,590 ตรงนี้นะครับ
2 เทนะแน่
ใช่อันนี้ออกแบบมาสำหรับตากล้องโดยเฉพาะ
โอเค
มืออาชีพโดยเฉพาะที่ต้องการเพิ่ม
ครับ
storage แต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ย
ใช่
mem card อาจจะเต็ม
เมมดีๆก็1 เทอะสุดๆนะครับ
แต่นี่คือ2เทไงแล้วก็คือ
ใช่
transfer rate ระดับ Gen 2 X2
อ่า
ก็คือ 20 gigabit per sec แน่นอนกล้องเนี่ยมันจะแบบโอ้โหถ่ายกัน 8K ไฟล์นึงนี่ถ่ายกันเท่าไหร่อ่ะ
มันใหญ่เอาอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ใช่มันใหญ่อย่างที่เราถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ยก็ประมาณ30-40
10 กิก แต่สมมติ
กิกได้นะ
30-40 กิกเนี่ย
ครับผม
ถ้าเรา transfer ผ่านในตัว Gen 2 X2 เนี่ยมัน 2,000 เมกใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
20 วิจบ
20 วิเออโอ้โห
20 วิก็40 กิก 40 กิก
ครับ
2,000 เมกถ้ามันนิ่งๆนะคอมมันรับ 3.2 Gen 2 X2
อ่า
ตัวส่งรับ
รับอยู่แล้ว
3.2 Gen 2 X2 รับอยู่แล้ว
อืม
จะใช้เวลาเพียงแค่ 20 วิในการ transfer ข้อมูลขนาด 40 กิกนี่คือเหมาะสำหรับงานที่มืออาชีพโดยเฉพาะนั่นเองนะครับคืออันนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับน้ำหนักที่มันเบามากนะ
ครับ โอเค อ่า
ultra lightweight
ครับผม
โคตรเบาคือ 35.5 กรัม
อุ้ยเบากว่าไอ้อันนี้อีกนะ
ใช่มันเบาหวิวเลย
magnetic อีกนะ ครับผม
ความเร็วในการถ่ายข้อมูลสูงสุดเนี่ย 20 Gigabit per sec มาจาก
ครับผม
USB 3.2 Gen 2 X2 นั่นเองครับ
ครับ
interface จะเป็น USB 3.2 Gen 2 X2 NVMe ปกติ Non Volatile Memory Express นะครับ
Express อ่า
ความเร็ว Rate Speed เนี่ยสูงสุดถึง 2,000 เมกนะครับ
2,000เมกเลย
สามารถอัปโหลดไฟล์วิดีโอ 8K
ครับ
ความยาว 10 นาทีได้ภายใน 3 วินาที
เอ้ย
คือ 6 กิกอะ
ครับ
ถ่าย 8K ความยาว 10 นาทีเนี่ย6 กิก
ครับ ประมาณนั้น
มัน transfer ได้สูงสุดภายใน 3 วินาทีนะครับ
โอ้โห
แล้วความแข็งแรงก็คือเหมือนเดิมครับ military grade เหมือนเดิมนะครับก็คือเหมือนกันเลย
military grade เหมือนเดิมครับผม 1.2 เมตรเหมือนกัน
คือรองรับการตก 1.22 เมตรเนี่ย
ครับ
ข้อมูลไม่เสียหายนะครับการันตีความแข็งแรงและการใช้งานได้ดี
ครับผม เออโอ้ทั้งเบาทั้งแข็งแรง
นะครับไม่ ถูกต้อง
นะครับ
อันนี้ไม่แย่เลยนะครับคุณคิวครับใช่ครับ
ไม่ดีเลยครับ
และการรองรับการกดทับสูงสุดถึง
นะ
1,500 กิโลกรัม
อุ้ย
คืออยู่เฉยๆเนี่ยนะ
เออ
รถขับผ่านเนี่ยไม่เป็นไร
เออ
นะครับ ถนนยุบแทน
ถนนพังแทนนะเอาแล้วเอาไปวางรถเหยียบนะ
ใช่ครับอันนี้ ใช่
ไม่พัง
ไม่พัง 1.5 ตัน
ครับ 1.5 ตัน
1.5 ตัน วัสดุภายนอกทำจากอลูมิเนียมอลลอยครับ
เออ
โอ้โห น้ำหนักเบาขนาดเล็กกว่าบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ
ขนาดเล็ก โอ้
AS723 เนี่ยถูกออกแบบมาให้น้ำหนักเบาเพียง 35.5 กรัมครับขนาด
ครับผม
79.1 คูณ 44.4 มิลลิเมตรหรือเพียงแค่
อืม
76% ของบัตรเครดิต
โอ้เล็กมากเท่านี้เองนะครับ
ใช่ พกพาได้สะดวก โอนถ่ายไฟล์ได้ทุกที่ทุกเวลานั่นเองครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือ
อืม
Apacer ตัว AS723 ครับ Capacity 512 กิก
ครับ ตามลำดับ 1เท2เทนะครับ
ใช่ครับ ใช่ interface เป็น USB 3.2 Gen 2 ครับ
ครับ
แล้วก็ 3D NAND Flash เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รองรับ Windows
นะ รองรับเหมือนเดิม
Windows 10 11 นะครับใช่ฮะ
Mac OS Linux Chrome รองรับหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ Sequence Read เป็น read speed up to 2,000 meg per second นะครับโอเค
ครับ
เออก็โอเคนะ
ครับผม
Sequence Read Sequence Write 2,000 meg เท่ากันนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ที่มันรองรับด้วยนะ
ใช่ ต้องไปเสียบที่แรงๆด้วยเหมือนกันนะครับ
นะครับ ใช่รองรับแรงกดทับถึง 1.5 ตันนะ
1.5 ตัน
แล้วก็ทำงานต่ำสุดเนี่ย0องศาถึง 70 องศาเซลเซียสนะครับน้ำหนักโคตรเบา
ครับ น้ำหนักเบา
แล้วก็เป็น Type C ด้วยนะครับ โอ้ย
นะอ๋อมีสายอะแดปเตอร์มาให้ด้วย
ใช่ครับประกัน 5 ปีครับ
นะครับ
แล้วมาแกะตัว 2 เทกัน
เดี๋ยวนะ
โอ้ยตัวแค่นี้
อันนี้คือ storage เหรอครับเนี่ย
เฮ้ยตัวมันเล็กมากเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเล็กขนาดนี้เลยเหรอวะ
มัน <laughs> อันนี้นะรองรับน้ำหนักได้ 1,500 กิโลกรัม
เนี่ยกดอย่างเงี้ย 1.5 ตัน ไม่เป็นไร
แล้วอย่างเบาอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็น Type C ครับ
ครับผม
แล้วงานนี่อันคือรอบๆเนี่ยมันเป็นกรอบอลูมิเนียมอลลอยนะ
ครับ
โหคิว เลิกคุยแม่งโคตรแข็งแรง
เออผมบอกเลยว่าระวังหาย <laughs> เพราะมันเล็กมาก แล้วเบามากไทซีอย่างเดียวนะครับ
ใช่ โหมันแล้วมัน read ขนาด
เรียบๆครับผมและเบาถือลืมเลย
2,000 เมกเลยนะ ไม่แพงนะ 5,590เนี่ย2 เท
ครับคือทุกความจุขนาดเท่านี้หมด
ขายเท่านี้หมด
ใช่นะครับ
แล้วดู โอ้โห
โอ้โหอลูมิเนียมชัดเจน
เฮ้ย แตกฆ่าคนได้ นี่ถ้าเข้าเหลี่ยมนะ
แตก
แอตตาซิน
ครับ
แอตตาซินแจกเย็บ 5 เข็ม โอ้ยสวย
ครับผม
body สวย เนียนๆ โอ้โห ดี แล้วขนาดเล็กกับบัตรเครดิตจริงๆด้วย
ครับ
แล้วก็มีสายให้ด้วย
นี่
สาย โอ้โห
ไทซี
สายก็แข็งแรงเหลือเกินนะเพราะมันต้อง transfer จาก
ครับผม
2,000 เมกไงสายต้องรับ
ใช่มันต้อง ใส่ต้องดี
คืออุปกรณ์ต้องรับ
ครับ
สายต้องรับเครื่องอันนี้ต้องรับถึงจะไม่เกิดได้
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยจะเป็น 3.2 Gen 2 นี่ชัดเจนแล้ว 10 gig per sec
ครับผม
และ point คือมันให้ Type A มาด้วย นี่ไม่จบแค่นั้นนะ
มันจะใช้เองไง
Type C ก็มี
อ๋อ มันถอดได้
20 gigabit per sec
ใช่
แล้วอันนี้เป็น
ไทเอมารองรับ
Type A ก็คือพูดง่ายคือ
ใช่ แล้วความเร็วมันตกไหม
ถ้า C to C เนี่ยยังโอเคอยู่เพราะว่ามันจะมีป้ายเขียนบอกว่าอันนี้20 กิก
ครับผม
อันนี้20 กิกอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าคุณเลือกใช้
อ่า
10 กิกถ้าคุณอยากใช้ Type A
ครับ
มันจะลดลงเป็น 10 กิก
อ๋อสลักไว้ชัดเจนนะ
ใช่ เพราะเป็น USB ฟ้าปกติคือ 3.2 ปกติเห็นไหมประมาณนี้นั่นเองนะครับ
ครับผม อ๋อ โอเค
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
นี่คือของดีจาก Apacer นะที่วันนี้มีทั้งแบบว่า MagSafe นะครับถ้าเป็น
MagSafe เนี่ย
MagSafe เนี่ยจะเป็น AS.25 อันนี้ก็เหมาะสำหรับตัว
ครับ
iPhone ที่เป็นถ่าย ProRes ได้
ใช่
Transfer rate อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ว่าราคาก็ย่อมเยา
อืม ครับ
นะครับ อันนี้เป็น MagSafe เน้นกับ iPhone ดีกว่า
ใช่
เน้นกับ iPhone ดีกว่าแต่
ติดข้างหลังเท่ดีนะครับ
ใช่อันนี้คือ MagSafe ครับจุดเด่นคือ
อืม
MagSafe
ครับผม
Transfer อาจจะ1,000 เมกแต่ก็เร็วอยู่ดี
1,000เมกก็เร็วมากอยู่แล้วนะครับ
อันนี้มันจะแบบเหมาะสำหรับติดกับโทรศัพท์เพราะออกแบบมา default มาให้ติดกับโทรศัพท์อย่างนี้แต่อันนี้คืออันนี้ออกแบบมาสำหรับ
ใช่
Hyper Speed
ครับผม
คือโคตรเร็วคือ 20 gigabit per sec
อ่า
แล้วแข็งแรงระดับ military grade
ครับผมแข็งแรงจริงแข็งแรงจริง
1.5ตันตรงนี้อันนี้ก็คือโคตรดี
ครับ
นะครับ ก็2เทราไบต์ก็5,590 1เท3,190 512กิก2,290 ครับและทั้งคู่ครับมีจำหน่ายที่
ครับ iHAVECPU ครับ
นั่นเองครับ สุดท้ายจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ